เลขที่รอคอยปู่193ที่บอกว่าวันที่14จะให้3ตัวได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงกับเลขที่แอดคิดไว้เลยนะคะท่านผู้ชมก็คือ ตอนที่ไปแก้บนนะคะท่านผู้ชมแอด เซียมซีได้26กับ14นะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะย้อนคลิปไปดูได้นะคะแล้วแอดก็คิดไว้ว่าจะซื้อตีพ่อช้างเอราวัณนะคะ เป็น9นะคะแอดจะซื้อ926 914นะคะท่านผู้ชมอันนี้ย้อนคลิปไปดูได้นะคะ มันเพียงแต่ว่าวางตัวไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแอดก็อยู่ที่ ดอนปูตานะคะ วันนี้นะคะก็จะมีพิธีบวงสรวงเอาเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชม กดติดตามไว้นะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องเอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ คนก็เริ่มแห่เข้ามานะคะเพราะว่าคนเยอะมากนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะ แบบว่ายังมาไม่หมดนะคะท่านผู้ชมที่จอดรถนี้ไม่มีที่จอดเลยนะคะ
อ๋อ 941นะครับได้แล้วนะครับ941ครับ941นะครับ ขนหัวลุกเลยครับ
เพื่อนๆคงได้ยินแล้วนะคะ941นะคะ ท่านผู้ชมฝากติดตามช่องน้องเอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณ